มาแล้วจ้า ที่พูดออกมาแค่เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะชอบซ้อมฟังรู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่โตแล้ว ถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนกันต่อไปอยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงต้องพอเสียที
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเซลล์หลินสิรินทองกับช่อง
เธอจะ
เอ็ม จี ตีจัดหนักวันนี้นะคะ หลินจะมาพามาดูเจ้า เอ็ม จี สี่ Electric คันนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่าตัวนี้ที่เห็นอยู่เป็นรุ่น X นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ เหลือเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตอนนี้นะคะ หลินก็จะพาไปดูนะคะว่าเจ้า เอ็ม จี สี่ คันนี้เราแต่งอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และเจ้า เอ็ม จี สี่ คันนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็นเป็นรุ่น X สีเทาหลังคาดำมาพร้อมติดตั้งฟิล์มนะคะ ที่หลินทำให้ลูกค้าก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกวอล์กอย่างดีกันความร้อนถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะไม่พอนะคะ ตัวนี้ของเราก็ทำการขัดเคลือบสีให้ลูกค้าเป็นเคลือบสีแบบ สาม เอ็ม และที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมีประตูท้ายไฟฟ้าติดตั้งให้พร้อมนะคะ พร้อม kick sensor เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
มาแล้วจ้า ที่พูดออกมาแค่เพื่อตัวเองทั้งนั้นก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอจะชอบซ้อมฟังรู้สนุกไหมไปเล่นที่อื่นไปไป
ถือว่าสุดยอดไปเลยค่ะ
ไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วฉันก็คงไม่โตแล้ว ถ้าจะไม่ใช่
โปรโมชั่นพิเศษโค้งสุดท้ายสำหรับรถไฟฟ้าของเราเจ้า เอ็ม จี สี่ คันนี้นะคะ ลดไปเลย หนึ่งแสน บาท พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่ง และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง เอ็ม จี ตีจัดหนักของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนี้หลินต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเพื่อไปส่งมอบรถเจ้าคันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ก็ไม่เอา